แม่จำได้ดีวันเกิดของลูกคือปีที่แล้ว นั่นแหละค่ะเรื่องตลกของวันเกิด มันเวียนมาปีละครั้ง เอ่อ แม่คะ หนูจะสิบแปดแล้ว และหนูอยากจะขอ ฮ่า สิ่งที่หนูต้องการในวันเกิดปีนี้ จริงๆแล้วหนูอยากจะขอแม่มาหลายปีแล้ว เอาแล้วนะราพันเซล เลิกพูดพึมพำในหูคอเถอะ ลูกก็รู้ว่าแม่รู้สึกยังไงในการว่าเดคอบลาบลาบลามันน่ารำคาญจะตายไปแม่ล้อเล่นนะลูกแม่น่ารักแม่รักลูกนะจ๊ะฮ่า ชิวชิว
หนูอยากมีผัว <laughs> อหย่างก็
อ๋อ คือหนูหวังว่าแม่จะพาหนูไปดูหนุ่มฝรั่งข้างบ้านนะคะ อ๋อ ลูกหมายถึงผู้ชายข้างบ้านสินะ ก็นั่นแหละค่ะ หนูตั้งใจจะส่องทางหน้าต่าง แต่ภาพเนี่ย มันจะบังวิวทุกทีในตอนหนูจะส่อง เฉพาะตอนหนูส่องนะ และหนูอ่ะก็อดรู้สึกไม่ได้ ว่าเขาถูกส่งมาเพื่อหนู